สวัสดีครับผมพี่ชื่อนายภูชิต นินตะของนะครับเป็น iStudent รุ่นที่ 47 ครับผมสาขาสารสนเทศศาสตร์บัณฑิตครับ ปัจจุบันฝึกงานอยู่ที่บริษัทไทยน้ำทิพย์คอร์ปอเรชั่นจำกัดสาขาขอนแก่นครับผมฝึกงานอยู่ที่ตำแหน่ง Human Resource ครับ ทักษะที่ได้เรียนรู้จากการฝึกงานคือทักษะด้านการออกแบบครับผมเนื่องด้วยงานที่ได้รับมาอาจจะมีการออกแบบเป็นโปสเตอร์สินค้าหรือกิจกรรม ที่จะจัดขึ้นภายในบริษัทนะครับผมจึงได้ออกมาเป็นโปสเตอร์ที่มีความโดดเด่นแล้วก็มีเนื้อหาที่กระชับ ไม่เยอะจนเกินไปเหมาะแก่การติดบอร์ดประชาสัมพันธ์ครับผม หัวข้อของโปรเจกต์คือการศึกษาพฤติกรรมการใช้พลังงานไฟฟ้าของพนักงานบริษัท ไทยน้ำทิพย์คอร์ปอเรชั่นจำกัด สาขาขอนแก่นครับผม วัตถุประสงค์ก็คือ 1. เพื่อศึกษาพฤติกรรมการใช้พลังงานไฟฟ้าของพนักงานภายในบริษัทไทยน้ำทิพย์คอร์ปอเรชั่นจำกัดสาขาขอนแก่น 2. สร้างแผนการผลิตสื่อเพื่อใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อลดต้นทุนและส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานสิ่งที่ได้เรียนรู้นะครับมีการวางแผนในการทำงานและการเรียนรู้การทำงานเป็นขั้นตอน พี่ได้นำความรู้จากหลายโมดูลมาประยุกต์ใช้ในสายงานนี้เช่น DSDC หรือ IKA อย่าง DSDC พี่ได้นำความรู้การพัฒนาสื่อและการศึกษาพฤติกรรมลูกค้าหรือผู้บริโภค ข้อแนะนำยิ้มบ่อยๆนะครับแล้วก็พยายามถามพี่เลี้ยงว่ามีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าครับจะเป็นการช่วยเพิ่มความน่าเอ็นดูของตัวเรานะครับขอบคุณครับ